สวัสดีครับ วันนี้เรามานำเสนอนะครับ สว่านไร้สายนะครับ ยี่ห้อ Total รุ่น TDLI หนึ่งหกหนึ่งหนึ่ง นะครับ ตัวนี้นะครับใช้แบตเตอรี่นะครับขนาด สิบหกจุดแปด โวลต์นะครับ ขนาด หนึ่งจุดห้า แอมป์นะครับ สินค้านะครับมาพร้อมกับอุปกรณ์นะครับ แบต จะมีใบคู่มือการใช้งานนะครับ แบต แท่นชาร์จ ตัวตัวเสียบชาร์จนะครับ แล้วก็มีแบตเตอรี่นะครับ ขนาด สิบหกจุดแปด โวลต์นะครับ หนึ่งจุดห้า แอมป์ให้หนึ่งก้อนนะครับ ตัวแบตนะครับสามารถดูกำลังได้จากตรงนี้นะครับ ว่าพลังงานเหลือเท่าไหร่นะครับ โดยการกดปุ่มค้างนะครับ ดอกไขควงนะครับ ดอกแบน ดอกแบนกับดอกปากแฉกนะครับ ตัวชาร์จนะครับ เวลาชาร์จนะครับ เราก็เสียบเข้านี่เลย แล้วก็ เสียบชาร์จได้เลยนะครับ บอกให้ไปเลย อ่า สินค้านะครับ กำลังวัตต์กำลังนะครับอยู่ที่ สิบหกจุดแปด โวลต์นะครับ ความเร็วรอบนะครับอยู่ที่ ศูนย์ถึงหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ รอบต่อนาทีนะครับ ตัวด้านบนตรงนี้นะครับคือปรับสปีดนะครับ เบอร์หนึ่งกับเบอร์สองนะครับ แล้วก็สามารถปรับระดับตรงนี้ได้นะครับ ถึง สิบห้า สิบห้า ระดับนะครับ ส่วนรูปดอกตัวนี้นะครับจะเป็นไว้ ไว้ปรับระดับมันนะครับ สวิตช์ตัวนี้นะครับคือปุ่มเดินหน้าถอยหลังนะครับ เดินหน้าถอยหลัง ส่วนตัวนี้เป็นสวิตช์ on off นะครับ เราสามารถเร่งความแรงความเร็วจากมือกดตรงนี้ได้นะครับ เบาหรือแรงนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงของเครื่องดูนะครับ เดี๋ยวจะเสียบแบต อ่า เนี่ยครับ กดเบาแรงจากมือได้ ตัวเครื่องจะมีไฟส่องสว่างมาด้วยนะครับ อ่า เดี๋ยวเราปรับทิศการหมุนนะครับ โอเค โอเคครับ ลูกค้าท่านใดสนใจทักเข้ามาในข้อความได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ